SHIBA นะครับกำลังราคาร้อนแรงอย่างแน่นอน เนื่องจาก Ethereum เริ่มทำสิ่งนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
คือ COIN NEW MOON
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์เหรียญของ Altcoin ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าราคาภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีจะย่อเมื่อไหร่ แต่เอาละเราได้รับข่าวดีนะครับ เรื่องของ การขยับราคาของ Ethereum และ Altcoin ในระยะสั้น ฉะนั้นข้อมูลมันเป็นอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า Ethereum เนี่ยมูลค่ารวมมากกว่า 500 ล้านดอลลาร์ ถูกถอนออกจากเว็บเทรดคริปโตนะครับ เมื่อช่วงต้นของสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจาก นักเทรดมองว่าจะถือเหรียญในช่วงที่ตลาดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นช่วงขาขึ้น ตามข้อมูลที่นะครับที่แชร์โดย Into the Block Into the Block ก็เป็นบทวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับคริปโตใน Social Media นะครับ ส่วนใหญ่จะมีคนติดตามบน Twitter เยอะมากๆเลย ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยนะครับคริปโตนะครับ แสดงให้เห็นว่าประมาณ 180,000 ETH ถูกถอนออกจากเว็บเทรดในวันอังคารนะครับ ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นว่าการถอน ETH เนี่ยออกจำนวนเว็บเทรดเนี่ยรวมสูงนับตั้งแต่เดือนตุลา ทางบริษัทได้ทวิตว่าในขณะที่ ETH น่ะไหลออกจากเว็บเทรด ราคาของ ETH ก็ได้เพิ่ม 15% ในช่วง 10 วันนะครับ ในทำนองเดียวกันนั้นนะครับ ราคาของ ETH ก็ได้เพิ่มขึ้นหลังจากที่เหรียญได้ออกจากเว็บเทรดครั้งใหญ่จากราคาอยู่ที่ประมาณ 2,500 ดอลลาร์ในวันที่ 15 มีนา ตอนนี้ราคาของ ETH ก็ได้ปรับขึ้นมาที่ 2,934 ดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้น 17 วันตลอดช่วงสัปดาห์ที่ทำให้ Ethereum นั้นกลายเป็นเพียงเหรียญเดียวของเหรียญ 10 อันดับแรกนะครับ ที่มีเปอร์เซ็นต์การเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ คือแตะ 2 หลักนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี AVAX อีกตัวหนึ่ง ข้อมูลของ Chainalysis นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มข้อมูลของบล็อกเชนดูเหมือนว่าจะมีการยืนยันวิเคราะห์ของ Into the Block นะครับ โดยประมาณว่านะครับอาจมีการไหลออกของ Ethereum จากเว็บเทรดมากถึง 12,317 ETH ในวันเดียวกัน นั่นแม้ว่าบริษัทนะครับจะมีการจัดการข้อมูลนะครับจาก หลายแหล่ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตของ Chain Analysis เนี่ย ไม่ได้ประมาณ การไหลออกนะครับในจำนวนมากมาเป็นเวลาอย่างน้อย 6 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ ตามบริษัทที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าเหรียญ ได้มีการไหลออกจากเว็บเทรดเป็นสัญญาณของตลาดขาขึ้น สินทรัพย์นะครับถือครองบนเว็บเทรดจะเพิ่มขึ้นหากคนในตลาดต้องการที่จะขายมัน มากกว่าที่จะต้องการเก็บหรือช้อนไว้ในช่วง ตั้งแต่เดือนตุลา ทบมาถึงเดือนนี้นะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนเริ่มเก็บ คนก็เลยไม่ได้เอาออกจากเว็บเทรดของ Ethereum นะครับ และ ต้องการที่จะเทรดมันนะครับ เพื่อจะทำกำไรนั่นเอง และอันนี้เป็นการระบุว่าสัญญาณขาขึ้น ของ Altcoin และ Ethereum มาแล้ว และสิ่งนี้นะครับก็จะเป็นข่าวดีให้สำหรับทุกคน ใครที่เก็บ SHIBA นะครับ แล้วใครที่เก็บเหรียญย่อยๆ เอาแค่ chain Ethereum ก่อน ยังไม่ไป Baby Doge นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คิชุ ไซตามะ นะครับ ชิโนบิ ชินจา ชิปด็อก มีเหรียญไหนอีกนะครับ อีกเยอะเลย เหรียญย่อยๆที่จะอยู่ใน chain Ethereum นะครับ มันจะมีการ พัฒนาไปตาม cycle อย่างนี้นะครับ การเพิ่ม Ethereum ก่อนนะครับ เหรียญรองลงมาก็พวก Solana นะครับ ตามไล่ตามราคา AVAX และก็อาจจะเป็น SHIBA นะครับ แล้วเหรียญมีมขนาดเล็กที่มี 0 7 ตัวหรือ 8 ตัว ก็จะมีการเพิ่ม ตามขึ้นมา เอาแหละเราให้เห็นท่านเห็นภาพแล้วนะครับ การเพิ่มของราคาของเหรียญพวกนี้ บ่งบอกถึง การกลับมาของเหรียญ Altcoin เนี่ยกำลังจะกลับมา โดยเฉพาะ SHIBA นะครับจะได้รับผลก่อน ดูอย่างสังเกตวันนี้ราคา SHIBA ตอนเช้าอยู่ที่ 2,200 ตอนนี้ขึ้นมา 2,300 2,400 แล้วนะครับ และรออีกสักระยะหนึ่งถ้าเกิดราคายังไม่มีการย่อ ราคาน่าจะกลับขึ้นไปที่ 2,800 3,000 3,100 3,200 ได้เลย นะครับ เราให้เห็นภาพรวมทั้งหมด ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง นะครับ ภาพรวมของ Ethereum จะมีผลต่อ SHIBA ได้หรือไม่ ก็ต้องนั่งลุ้นกันนะครับว่ารอบนี้จะยาวขนาดไหน และถ้าเกิดมันยาวพอมันก็จะทำให้ SHIBA เนี่ยมีการปรับราคาขึ้นนะครับ อย่างน้อย น่าจะมีการยืนมาอยู่ที่ 6,600 นะครับ ที่ 04 ตัวนะครับ เป็นเงินสกุลดอลลาร์ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ครั้งนี้ต้องหวัง Ethereum แล้วแหละ ถ้าไม่มีการหวัง Ethereum นะครับ ยาก ถึงแม้ว่า Bitcoin จะโต เห็นไหมครับ สังเกต Bitcoin โตนะครับ ในประมาณสัปดาห์ที่แล้ว Ethereum ยังอยู่แค่ 2,500 SHIBA INU นะครับ ไม่มีการเคลื่อนที่เลย แต่พอ Ethereum เริ่มมีการฟื้นตัวที่ 2,900 เนี่ย SHIBA INU เริ่มมีการฟื้นตัวครั้งใหญ่ อันนี้เป็นสัญญาณของเหรียญต่างๆนะครับ มีมในเชน Ethereum ก็จะมีการไล่มาตามลำดับนั่นเอง เอาละเราได้เห็นภาพรวมนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชม จะ เพิ่ม ความมั่งคั่งในการลงทุนด้วยกันนะครับ ตั้งสติ อย่าตอนนี้ต้องระวังแล้วแหละนะครับ ใครเป็นสายเทรดแบบเพียวๆ 100% เนี่ย ผมไม่ค่อยนิยมนะ ถ้าเกิดเหรียญใหญ่แล้วอย่าง SHIBA นะครับ ก็มันนานหน่อย นะครับ แนะนำสายโฮมากกว่า ส่วนใหญ่ผมเป็นสายโฮอยู่แล้ว ผมไม่ค่อย อะไรมากไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น มันขึ้นก็ เป็นผลกำไรที่มหาศาลมากกว่าสายเทรดเอง เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา ส่งลิงก์กับ QR Code ให้ เรามีกลุ่ม SHIBA ด้วยนะครับ เรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ก็จะช่วยท่านในการลงทุนนั่นแหละ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% นะครับ แล้วก็ ราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ลองศึกษาข้อมูลได้ ทักเข้ามาที่เพจละกัน เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับ แล้วผมเน้นย้ำนะครับ SHIBA นะ มีความเสี่ยงในการลงทุนด้วยนะครับ เหรียญ Starnet ด้วย และผู้ที่จะลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง